ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบางกอกใหญ่ชวนปั่นวันนี้นะครับทีมงานปั่นของเรานะครับมาถึงที่วัดอรุณราชวรารามเรียบร้อยแล้วนะครับและ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับหรือว่าความสำคัญของวัด เราจะให้ท่าน อดีตสกวิรัชคงคาเขตบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญและที่มาที่ไปของวัดอรุณว่ามีความสำคัญยังไง
ทางของวัดอรุณราชวรารามนะครับ ครับหลังจากนั้นที่เมื่อพระเจ้าตากได้สถาปนากรุงธนบุรีนะครับเป็น เมืองหลวงแล้ว วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งเนี่ยนะฮะ รวมตลอดจนถึงต่อเนื่องคือวัดท้ายตลาดนะครับซึ่งต่อมาก็คือวัดโมลีโลกกยารามนะฮะ วัดแจ้งกับวัดท้ายตลาดนั้น ก็ เป็นวัดที่อยู่ในพระราชวัง เหมือนกับในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นมีวัดพระศรีสรรเพชญ นะครับก็อยู่ใน บริเวณ พระบรมมหาราชวังในสมัยในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็จะเป็นวัดที่พระพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทำพระราชกรณียกิจต่างๆก็จะไม่มีพระสงฆ์อยู่ เรามีโอกาสที่จะ เข้าไปที่พระราชวังเดิมของพระเจ้าตากท่านก็จะเห็นว่าพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากนั้นนะครับควบด้วยวัดแยกและวัด ท้ายตลาด นะซึ่งในขณะนั้นเราต้องยอมรับว่าวัดวังต่างๆในสมัยสิบห้าปีของสมเด็จพระเจ้าตากนั้นเป็นช่วงเวลาของการทำศึกสงครามเป็นช่วงเวลาของการบูรณะชาติบ้านเมืองพระองค์จะไม่มีโอกาสเหมือนกับกษัตริย์ใน พระองค์อื่นๆที่จะมาสร้างวัดวาอารามต่างๆนอกเสียจากเป็นการเรื่องของการบูรณะ ระยะเวลาสิบห้าปีที่ทรงครองราชย์นั้นพระองค์จะเป็นเรื่องการทำศึกสงคราม นะครับและขยายอาณาเขตเท่านั้นเขตกรุงเทพมหานครในโดยเฉพาะในด้านฝั่งธนบุรีก็จะมีที่วัดโพวัดแยกเนี่ยวัดโพเนี่ยมีอยู่นะครับอันนี้เป็นเขามอซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ ปิดรั้วปิดอะไรแต่ตอนหลังมาก็เริ่มมีการบูรณะนะครับก็เป็นเหมือนกับเป็นประติมากรรมประติมากรรมสวน ของคนจีนในสมัยโบราณนะครับบอกว่า ยักษ์สองตัวนี้ นะตัวซ้ายมือสีเขียวชื่อว่าทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นี่พวกเราอาพอรู้จักกันดีนะทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์นี่ถือว่าเป็น ดาวร้ายนะดาวร้ายถ้าเป็นผู้ร้ายก็ถือว่าเป็นดาวร้ายนะในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะ เรียกว่าเป็นเป็นตัวตัว พี่ใหญ่เลยนะพี่ใหญ่เรื่องของดาวร้ายส่วนขวามือนี่ศาสเดชะนี่ก็ถือว่าอ่าเป็น บริวารหวาดเครือของทศกัณฐ์นะฮะ ครับยักษ์สองตัวเนี่ยก็มีประวัติความเป็นมานะแต่จะเป็นยักษ์วัดโพนั้นจะเป็นยักษ์ที่เขาเรียกว่า ยักษ์มาจากเมืองจีน ยานเป็นยักษ์ที่มาจากเมืองจีนเป็นเป็นปูนปั้น
เขาไปตีกันตอนไหน
นะ ฮะ
ไปตีกันตอนไหน
ไปตีกันตอนที่แยกสาวที่ท่าเตียนเนี่ยมาจีบ
ผมนึกว่ายืมเงิน
แย่งแย่งสาว
อ่าแล้วเขาบอกว่าได้ข่าวว่าวัดยักษ์วัดโพยืมเงินแล้วไม่ใช้ ไม่ใช้ยักษ์วัดแจ้งไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวให้เปียกไปทวง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เวลโนนอีกเหมือนกันนะฮะในการที่ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยรู้จัก ยักษ์ รู้จักยักษ์วัดวัดแจ้งนะครับแล้วก็ทำให้ รู้จักวัดอรุณไปด้วยนะครับ ครับชื่อว่าซ้ายมือสีเขียวชื่อว่าชื่อว่าทศกัณฐ์นุ่นก็ศาสเดชะนะครับอาเชิญเลยครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม